เฮ้ย แกทำบ้าอะไรเนี่ยฮะไอ้บ้า เฮ้ยฉันบอกให้หยุดฉันบอกให้หยุดไง เฮ้ยนี่แกเป็นบ้าอะไรของแกเนี่ยมาพังร้านฉันทำไมเนี่ย
ที่ผมทำแบบเนี้ยก็เพราะว่าอยากจะมาขอบคุณเจ๊ไง
ขอบคุณบ้าบออะไรของแกฮะมาพังร้านฉันฉันจะแจ้งตำรวจจับแก
เดี๋ยวดิเจ๊เจ๊จำผมไม่ได้เหรอผมเป็นลูกค้าคนเมื่อวานไงที่มากินส้มตำปลาร้าตำราผีบอกไง
ส้มตำปลาร้าตำราผีบอก กินแล้วรวยเหรอ
ใช่ฉันนี่แหละและที่สำคัญนะมันคือส้มตำปลาร้าตำราผีบอกจริงด้วยหลังจากฉันกินเสร็จนะกลับบ้านไปอ่ะผีมาให้หวยฉันจริงด้วยนะ ฉันถูก3ตัวตรงอ่ะ500,000นะ
ฮะ500,000เรื่องจริงเหรอเนี่ย ถ้าอย่างนั้นเรื่องที่บรรพบุรุษเราเล่ามาเนี่ยเป็นเรื่องจริงเหรอเนี่ย ส้มตำปลาร้าตำราผีบอกที่ไม่บอกแม่ค้าแต่ไปบอกลูกค้าให้ได้โชคลาภถ้าเกิดว่ากินส้มตำสูตรนี้
ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงนะฉันไม่รวยแบบนี้หรอกดูดิ
หูยสุดยอดเลยอะแต่ว่านี่ถ้าแกจะขอบใจฉันอะแล้วแกมาพังร้านฉันทำไม
ที่ฉันต้องพังร้านเนี่ย เจ๊ไม่ต้องมาขายแบบนี้แล้วนะฉันเปิดร้านให้เจ๊ใหม่แล้วไม่ต้องมาขายข้างทางแบบนี้อะไรพวกของเก่าๆที่ฉันทำพังเนี่ยก็ช่างหัวมันเลยฉันซื้อให้เจ๊ใหม่เรียบร้อยแล้วอยู่ที่ร้านใหม่เลย
ฮะ นี่ แกเปิดร้านให้ฉันเลยเหรอ
แน่นอน
เปิดร้านใหม่เลยอะนะ โอ้ย
เอาถ่ายเลยครับถ่ายเลยครับส้มตำปลาร้าตำราผีบอกของจริงนะครับทุกคนเชิญเลยครับถ่ายได้เลยทางนี้เลยครับส้มตำปลาร้าตำราผีบอกเนี่ยของจริงนะครับถ่ายได้เลยนะใครอยากรวยน่ะกินได้เลยรับประกันเลยนะรวยแน่นอนถ่ายเลยครับถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
จริงไหมพี่
จริงเนี่ยครับนี่ดูทองผมนี่เต็มตัวเลยไม่หลอกนะครับของจริงแน่นอน
โอ้ยยอดเลยพี่
มีเพื่อนอย่าลืมไปบอกเพื่อนบอกพวกด้วยนะเว้ย
เฮ้ย ร้านส้มตำปลาร้าตำราผีบอก กินแล้วรวย กินแล้วผีจะไปบอกเลขเด็ดงั้นเหรอ เฮ้ย ทั้งส้มตำของชอบ ทั้งเลขเด็ดก็ของชอบ อะไรมันจะประจวบเหมาะอยู่ที่เดียวกันแบบนี้วะ ร้านใหม่ อยู่กลางซอยนี่เองเหรอ รีบไปดีกว่า ช้าไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวบิว แกจะไปกินมื้อกลางวันที่ไหนอะไปด้วยดิ
ก็ร้านส้มตำปลาร้าตำราผีบอกไง
อ๋อ ร้านนี้นี่เองอะที่กำลังเป็นข่าวในโซเชียลที่เขาบอกว่าถ้ากินส้มตำปลาร้าตำราผีบอกแล้วเนี่ยผีก็จะบอกเลขเด็ดให้โชคให้ลาภถึงบ้านเลยเนี่ยนะ
ใช่แล้วแก
อ๋อถึงว่าล่ะทำไมแกถึงมากินร้านนี้ฉันลืมไปว่าแกน่ะชอบทางส้มตำแล้วก็ชอบตัวเลขอีกด้วย
แน่นอนจ้ะ
แต่ว่า ฉันว่ามัน ไม่งมงายไปหน่อยเหรอวะแก
งมงายอย่างนั้นเหรอครับ
เฮ้ย คุณนั่นเองอ่ะ คุณคือคนที่ได้กินส้มตำปลาร้าตำราผีบอกคนแรก โอ้
ใช่ ผลเป็นยังไงเนี่ยคุณก็ดูเอาเองสิครับ
นี่จ้า ตอนแรกเนี่ยฉันก็ตกใจมากๆ ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริงอะไอสูตรตำราผีบอกอะไรเนี่ย แต่ว่าเปย์อะเขาพิสูจน์ให้ฉันเห็นแล้วว่ามันเป็นเรื่องจริง
โอ้โห สาธุเลยค่ะเจ๊ สุดยอดมากๆเลยค่ะ งั้นหนูขอกินเลยได้ไหมคะ หนูจะได้รวยแบบคนอื่นเขาบ้างอะค่ะ
เอาเลยจ้า กินเลยน้อง
กินเลยนะ ยิ่งกินเนี่ยยิ่งรวย
โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะ
ฉันจะบอกอะไรให้นะสาวๆ ยิ่งเธอกินเยอะๆ กินทุกวันเนี่ย ผีไม่ใช่แค่มาบอกตัวเลขเธออย่างเดียวนะ แต่ผีเนี่ยจะบอกทุกอย่างที่สามารถทำให้เธอรวยได้เลย ดังนั้นเนี่ยกินเยอะๆนะจ๊ะ
แน่นอนค่ะ ฉันเนี่ยจะมากินทุกวันเลยค่ะ เจ๊ขอข้าวเหนียว2ไก่ย่าง2น้ำตก1จ้ะแล้วก็ลาบด้วยนะจ๊ะ
ได้จ้ะ ได้จ้ารอแป๊บนะจ๊ะ
จ๋า กินดิแก โอเคค่ะเอาตามนั้นเลยนะคะเดี๋ยวฉันรีบโอนเงินให้เลยค่ะ ค่ะ
บิวเดี๋ยวนะบิว เมื่อกี้แกพูดว่าอะไรนะโอนเงินค่าอะไร
ค่าหวยอะแกฉันซื้อหวย
ซื้อหวย เราซื้อไปเท่าไหร่
30,000
อะไรนะ30,000นี่แกบ้าไปแล้วเหรอแกแทงหวยอะไรทั้ง30,000อ่ะนี่แกรีบโทรไปยกเลิกเดี๋ยวนี้เลยนะก่อนที่แกเนี่ยจะเสียเงินไปฟรีๆอ่ะ
ฉันจะเสียเงินไปฟรีๆได้ยังไงแกก็ในเมื่อผีเนี่ยมาบอกเลขเด็ดฉันแล้วแกเมื่อคืนก่อนนะฉันฝัน
บิวฉันว่าแกเนี่ยงมงายคิดมากจนเก็บไปฝันเองมากกว่านี่ฉันจะบอกอะไรให้นะไอ้ผีบอกเลขเด็ดอะไรนั่นน่ะมันเป็นเรื่องบ้าบอไร้สาระมันเป็นเรื่องโกหกหลอกลวง
น้ำว้านี่แกพูดอะไรของแกเนี่ยถ้าแกจะให้ฉันเลิกเล่นหวยแกใช้วิธีอื่นก็ได้ปะทำไมแกต้องมาลบหลู่ร้านส้มตำปลาร้าตำราผีบอกฉันด้วย
บิว แกตั้งสติแล้วฟังฉันนะ
26 27 28 29 30โห เดือนนี้ได้กำไร30,000เลยเหรอวะเนี่ย อะไรมันจะขายดีขนาดนั้นวะเนี่ย ไม่มีใครนี่หว่า
โอ๊ย ทำไมฉันต้องมาลงพื้นที่แถวนี้คนเดียวด้วยเนี่ย เปลี่ยวก็เปลี่ยว แถวเนี้ยมันมีบ้านที่ใช้สินค้าบริษัทเราด้วยเหรอวะเนี่ย ไม่เห็นจะรู้เลย ผีหลอกผีหลอกมาสิงผีหลอกช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย เฮ้ย อะไรกันวะน่ะ เฮ้ย
พี่แอนฉันเองพี่แอ นฉันเอง
โอ๊ยไอ้เบ แล้วแกมาทำไมเงียบๆเนี่ยตกใจหมด นี่ ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าเราสองคนเนี่ยห้ามรู้จักกัน
จะไม่ให้ฉันมาได้ไงก็ในเมื่อวันนี้เราต้องแบ่งส่วนแบ่งกันเป็นไงได้กำไรเท่าไหร่
ได้กำไร 30,000
โห 30,000เลยเหรอ
นี่ก็เฉพาะพวกสาวออฟฟิศอะนะมันก็เกือบหมื่นแล้วเพราะว่ามันสั่งต่ำๆก็ 2,000 อะ
ที่แท้พวกแกก็กำลังหลอกลวงชาวบ้านอยู่นี่เองอะ แบบเนี้ยไม่ต่างอะไรกับพวกมิจฉาชีพเลย
โอ้โหเป็นไงแผนของฉัน เหนาะเลยไหมล่ะ ฉันบอกแล้วว่าให้ลงทุนสร้างคอนเทนต์ลงโซเชียลไอ้พวกโง่อยากรวยจะตายเดี๋ยวมันก็มาอุดหนุนน่ะ
<laughs> แกนี่มันสุดยอดจริงๆเลยว่ะทำไมน้องพี่มันอัจฉริยะแบบนี้วะแล้วไอ้เรื่องเงินปลอมที่แกทำอีกแกทำโคตรเหมือนเลยว่ะ ฉันไม่คิดเลยนะเว้ยว่าแกจะเก่งขนาดนี้ไหนจะเพชรปลอมทองปลอมอีก
แสดงว่าฉันกับชาวบ้านกำลังถูกพวกมันหลอกเหรอ
ใช่ และในเมื่อแกรู้ความจริงแล้วเนี่ยแกก็รีบโทรไปยกเลิกที่แกซื้อหวยไว้เลย
ฉันยกเลิกเรียบร้อยแล้วอะแล้ว เอาไงต่อดีอะแก
ฉันว่าเราต้องแจ้งตำรวจจับพวกมัน ข้อหาต้มตุ๋นและหลอกลวงชาวบ้านจะได้ไม่ถูกหลอกอีกอะ
เดี๋ยวก่อนฉันว่าแกอย่าเพิ่งแจ้งตำรวจ
ทำไมอะ
ฉันว่าพวกมันอะควรที่จะได้รับบทเรียนมากกว่าการถูกจับไปง่ายๆ ฉันเกือบเสียเงินไป 30,000นะแกด้วยความเชื่อความศรัทธา ถึงแม้ว่าความจริงแล้วอะฉันจะงมงายก็เหอะ
แล้วแกจะทำอะไรอะ
ว่าไงนะคะ จะเหมาส้มตำปลาร้าผีบอกไปถวายพระ999 รูปที่งานกฐิน
ใช่ค่ะเท่าไหร่เนี่ยเจ๊คิดมาได้เลยนะคะ
เจ๊คิด 50,000 จ้ะ
50,000
แพงไปเหรอจ๊ะเดี๋ยวเจ๊ลดให้ก็ได้
ไม่เป็นไรค่ะเจ๊ เอาเป็นว่าเจ๊จัดการให้ฉันเลยนะคะทั้งหมด999ถุง แล้วก็เดี๋ยวฉันมาเอาก่อนเที่ยงค่ะ
ได้จ้ะว่าแต่ ค่ามัดจำละจ๊ะ
อ๋อ นี่ค่ะเจ๊ ตรวจดูก่อนก็ได้นะ
โห 50,999 ถุงก่อนเที่ยง สงสัยต้องโทรเรียกให้ไอเบมาช่วยแล้วแหละ อ๋อ
พี่แอน นัดรับกี่โมงเนี่ย นี่มันจะเที่ยงแล้วนะยังไม่มาเลยถ้ามันเบี้ยวทำไงเนี่ยขาดทุนยับเลยนะพี่
โอ้ยจะไปกลัวอะไรล่ะถ้ามันเบี้ยวเนี่ยเงินมัดจำมันก็ให้มาแล้วนู่นซองอยู่นู่น
เฮ้ยพี่ นี่มันเงินปลอมทั้งนั้นเลยนี่หว่า
เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่เงินปลอมเหรอนี่มันหลอกเราเหรอเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นยังไงล่ะรสชาติของการถูกหลอก
อะไร แกพูดอะไรของแกฮะฉันงงไปหมดแล้ว
เจ๊เลิกโกหกหลอกลวงสักทีเถอะพวกฉันสองคนเนี่ยรู้หมดละว่าไอ้ส้มตำปลาร้าตำราผีบอกบ้าบออะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องหลอกลวงเจ๊กับน้องชายสุดที่รักของเจ๊เนี่ยกุเรื่องขึ้นมาทั้งหมดเพื่อที่จะให้ร้านตัวเองดังแล้วก็ขายดีๆใช่ไหมล่ะ
ส่วนแกเนี่ยก็เลิกปลอมตัวได้ละ
เอ้ย
ฉันรู้ว่าแกสองคนเนี่ยเป็นพี่น้องกัน
เฮ้ยนี่ทำไมพวกแกถึงทำกับเราแบบนี้อ่ะทำไมไม่แจ้งตำรวจจับให้มันจบๆไปเลยทำแบบนี้รู้ไหมว่าฉันเสียเงินไปเท่าไหร่อ่ะ
แจ้งจับน่ะฉันแจ้งจับแกแน่แต่พอดีเพื่อนของฉันเนี่ยอยากจะให้บทเรียนพวกแกสองคนที่พวกแกไปเที่ยวหลอกชาวบ้านก่อนยังไงล่ะ
ว่าไงนะ
ว่าไงนะ
ฉันว่าพวกมันได้รับบทเรียนละแกเดี๋ยวแกโทรแจ้งตำรวจได้เลยนะแล้วก็ใช้คลิปที่แกถ่ายมาเนี่ยเป็นหลักฐานด้วย
เฮ้ยไม่ได้นะพวกแกจะทำแบบนี้ไม่ได้นะแล้วค่าส้มตำของฉันค่าเสียหายของฉันล่ะ พวกแกเอาเงินปลอมมาหลอกฉันอะมันก็ไม่ถูกนะเว้ย
พวกแกสองคนเริ่มต้นเรื่องนี้ด้วยความจอมปลอมสุดท้ายมันก็จะจบลงด้วยความปลอมๆแบบนี้แหละ แกโทรแจ้งตำรวจได้เลยนะ
ไม่เฮ้ยฉันไม่เกี่ยวนะเว้ยแผนทั้งหมดเป็นแผนของพี่แอนอ่ะพี่แอนเขาบังคับฉันอ่ะ
แต่ว่าในคลิปเนี่ยแกเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอว่าแกวางแผนอะ
ไม่นะอย่าโทรแจ้งตำรวจเลยนะพวกแกอย่าทำแบบนี้เลยนะฉันขอโทษฉันสัญญาฉันผิดไปแล้วพวกฉันสองคนเนี่ยจะทำตัวเป็นคนดีฉันขอร้องนะ อย่าทำแบบนี้เลยนะ
นะพวกฉันขอโอกาสอีกสักครั้งเถอะนะนะ
ให้โอกาสพวกฉันนะ
พวกแกได้โอกาสนั้นแน่แต่หลังจากที่ออกมาจากคุกนะ
โอ๊ย อะไรเนี่ย อ๋อ เกิดอะไรขึ้นคะคุณ
คุณ ช่วยฉันด้วยนะคะ คุณช่วยฉันหนีด้วยนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะคะคุณใจเย็นก่อนนะคะ เกิดอะไรขึ้นคะ
คือ ผู้ชายที่อยู่ข้างนอกนั่นนะคะเขาจับตัวฉันมา
อะไรนะคะแล้ว เขาไม่ใช่แฟนคุณเหรอ
ไม่ค่ะ คุณช่วยฉันด้วยนะคะ นะคะ
นี่คุณเสร็จยัง
เออ ยังค่ะ
โถ่เอ้ยให้มันเร็วๆหน่อยดิ
ค่ะ คุณทำไงดีอะคะ
คุณใจเย็นก่อนนะคะเดี๋ยวฉันขอคิดแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ คิดออกแล้วค่ะเดี๋ยวคุณรออยู่ในนี้ก่อนนะ อุ๊ย ชุดไหนดีนะ เฮ้ย สีแดงนี่ก็ดูเหมาะกับเราดีนะเนี่ย
นี่คุณ เสร็จหรือยัง จะต้องให้เขาไปช่วยไหม
เอ้ย เดี๋ยวก่อนค่ะ นี่มันห้องลองเสื้อผ้าผู้หญิงนะคะ ผู้ชายห้ามเข้าค่ะ
และนี่แกเป็นใครวะมายุ่งอะไรด้วยเนี่ยผัวเมียเขาจะคุยกัน
อ้าว ก็ฉันเป็นเจ้าของร้านไงคะ ฉันมีสิทธิ์ยุ่ง คุณหันกลับไปได้แล้วค่ะ ถ้าคุณยังไม่หันเนี่ย แล้วฉันเห็นว่าคุณแอบมองอยู่ ฉันโทรเรียกตำรวจจริงๆนะเอาดิ หันไปค่ะ คุณรีบเปลี่ยนชุดเถอะค่ะ แล้วก็รีบหนีออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด อย่าให้มีพิรุธนะ
อะไรนะคะ แต่ฉันกลัวค่ะ
คุณไม่ต้องกลัวนะคะ แค่อย่าให้มันเห็นหน้าก็พอ
แล้วคุณล่ะคะ
คุณไม่ต้องห่วงฉันค่ะ เดี๋ยวฉันเอาตัวรอดได้ คุณรีบเปลี่ยนชุดแล้วก็หนีออกไปเถอะค่ะ
ทำไมมันชักช้าอย่างนี้วะ นี่คุณแค่เปลี่ยนชุดทำไมมานานขนาดนี้เนี่ย
ก็ ชุดที่คุณให้มามันใส่ยากนี่คะ
สนุก เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย โถ่ยทำไมมันชักช้าอย่างนี้วะใส่ชุดเดิมออกมาเลยนะ ไม่ได้ยินที่ฉันพูดหรือไงวะ นี่แกหูแตกเหรอ ฉันถามว่าได้ยินที่ฉันพูดหรือเปล่า
คุณทำอะไรอะ
ถ้าแกอยู่นี่ งั้นผู้หญิงคนเมื่อกี้
โอ๊ย
นี่แกช่วยมันหนีเหรอฮะ
ฉันเปล่านะช่วยหนีอะไรอะฉันไม่รู้เรื่อง
อย่ามาแถ แกคิดว่าฉันไม่เห็นเหรอ ว่ามันใส่ชุดที่แกเลือกเข้าไปฮะ นี่แกกล้ามากนะที่กล้ามาหลอกฉันอะฮะ
โอ๊ย ฉันเปล่านะฉันไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นอะ
ได้ ในเมื่อแกกล้าช่วยมันหนี แกก็มาแทนที่มันก็แล้วกัน
โอ๊ย
ไป
คุณตำรวจคะคุณตำรวจคุณตำรวจช่วยฉันด้วยนะคะ
คุณครับใจเย็นก่อนนะครับมีเรื่องอะไรเหรอครับ
พอดีคนร้ายจับตัวฉันมาค่ะแล้วตอนนี้คนร้ายอยู่ที่ร้านขายเสื้อผ้าค่ะพอดีเจ้าของร้านช่วยฉันออกมาก่อนนะคะแต่ ป่านนี้เป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ค่ะ
เมื่อกี้คุณว่าอะไรนะครับ ร้านขายเสื้อผ้า ร้านไหนเหรอครับ
ร้านที่อยู่ตรงกลางซอยอะค่ะ เจ้าของร้านเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอะค่ะ
บิว
อยู่เฉยๆอย่าทำตัวมีพิรุธ ถ้าไม่อยากเจ็บตัว
บิว
อย่าเข้ามาด้วย ไม่งั้นเนี่ยจะหาว่าฉันไม่เตือน
ใจเย็นก่อนนะครับ คุณมีเรื่องอะไรอ่ะ ค่อยๆพูดค่อยๆจาดีกว่านะครับ ผมว่าปล่อยผู้หญิงไปเถอะครับ
ฉันไม่ปล่อยเว้ย ใครใช้หนังเนี่ยมันมายุ่งเรื่องของฉันเองอะฮะ
คุณครับ คุณทำแบบนี้เนี่ย ผมว่าไม่มีอะไรดีขึ้นหรอกนะครับ
โถ่ย ไม่ต้องมายุ่งเลยนะ ฉันไม่ฟังอะไรจากแกทั้งนั้น ฉันไม่ฟังอะไรแกทั้งนั้นหรอก
คุณครับ ผมว่า คุณปล่อยตัวผู้หญิงไปเถอะนะครับ
ตกไปนะเว้ย ไม่ปล่อยหรอกปล่อยให้โง่ดิปล่อยฉันก็โดนจับดิ
คุณครับ เอางี้ไหมครับ ถ้าคุณปล่อยผู้หญิงเนี่ยผมจะลดโทษให้ตกลงไหมครับ
ลดโทษบ้าบออะไรของแกวะฉันไม่เอาหรอกไม่อยากติดคุกเว้ย
ถ้าคุณไม่อยากติดคุกอะ แล้วคุณมาทำแบบนี้ทำไมล่ะครับ
ก็เพราะฉันเนี่ยไม่อยากให้นางนั่นมายุ่งกับคนอื่นไงล่ะแกไม่ใช่ฉันแกไม่เข้าใจหรอก
แกก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมายุ่งกับชีวิตฉัน
เฮ้ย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 ปล่อยด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย เอ้ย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 ไป เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยไป
เยี่ยมมากเลยนะครับทั้งสองคน
จับมันไปเลยค่ะคุณตำรวจไอ้โรคจิตเนี่ยต้องขังให้ลืมไปเลยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไปเฮ้ย
ปล่อยแน่ครับ แต่ผมไม่ปล่อยในคุกนะครับ เชิญครับ
ไม่ไปเฮ้ยผมไม่ไป
นี่
ปล่อยผม
ไปค่ะ
สรุปก็คือ คนร้ายไม่มีความสัมพันธ์ใดๆกับคุณสนุกแต่เป็นเพื่อนบ้านที่คอยสอดส่องดูคุณอยู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะแรกๆก็ไม่เท่าไหร่นะคะแต่พักหลังๆมาเนี่ยแอบตามฉันไปทุกที่เลยค่ะ ยิ่งกว่าพวกโรคจิตอีกนะคะ
โอ้ แบบนี้อ่ะน่ากลัวมากเลยนะคะคุณสนุก
ใช่ค่ะมันน่ากลัวมากเลยค่ะ ฉันสังเกตท่าทีของเขานะคะเวลาเข้าหาฉันอ่ะมันดูแปลกๆอะค่ะ จนกระทั่ง เขามาจับตัวฉันแล้วก็กักขังหน่วงเหนี่ยวฉันแถมขู่อีกด้วยนะคะว่าฉันไปขอความช่วยเหลือจากใครอะเขาก็จะทำร้ายฉัน ฉันก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงอะค่ะก็เลยหาทางล่อให้เขาพาฉันออกมาข้างนอกอะค่ะโดยอ้างว่าฉันอยากได้เสื้อผ้าใหม่ก็เลยมาจบที่ร้านเสื้อคุณเนี่ยนะคะ ก็ได้คุณที่ช่วยฉันไว้
ขอบคุณสำหรับคำให้การนะครับ คดีนี้เนี่ยเป็นประโยชน์มากๆเลย เพราะอาจจะมีคนโรคจิตแบบนี้อยู่เยอะก็ได้ เดี๋ยวทางผมเนี่ยจะออกประกาศ เพื่อให้คนในละแวกนี้เนี่ย ระวังตัวไว้ด้วย
ยินดีค่ะ ขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะที่เสี่ยงชีวิตมาช่วยฉัน ถ้าฉันไม่ได้คุณเนี่ย ฉันต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะผู้หญิงด้วยกันเนี่ยถ้าไม่ช่วยกันจะไปช่วยใครล่ะคะ
ฉันขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะ งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
ตัวเองอะ จะทำอะไรแบบนี้อีกนะรู้ไหม เขาเนี่ยหัวใจจะวายอยู่แล้วเนี่ย นี่ดีนะที่เขาไปตรวจพื้นที่แถวนั้นอยู่พอดีเลยอะ ก็เลยไปช่วยทันอะ
ค่ะเขาขอโทษนะตัวเองสงสัยว่าจะติดนิสัยแฟนอ่ะก็แฟนเป็นตำรวจนี่
แต่จะว่าไป ตอนที่ตัวเองอะสับศอกใส่คนร้ายอะ เท่มากเลยอะ เหมือนนางเอกหนังสั้นในช่อง BSC เลยอะ
จริงเหรอตัวเองสวยแบบนั้นเลยเหรอ
ก็จริงนะสิ แฟนใครก็ไม่รู้ทั้งน่ารัก ทั้งดุอีกต่างหาก
อืมก็แฟนคนนี้ไงคะ